สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันเช่นเคยนะครับ อันนี้
แต่เป็นคนที่ชอบแบบเนี้ยกับนางผิวอะไรเงี้ยมันคล้ายๆแบบ
เกาะเกร็ดใช่ไหมครับ
เขาคล้ายกัน
ก็เก็ตครับ แม่สวยมากตัวนี้
ต้นไหนนะหนึ่งสอง
อืมแม่สวยมาก
อันนี้ก็ไม่ปล่อยใช่ไหมคะข้างหลังแฟนอ่ะ
แม่สวยจริงตัวนี้
ค่ะ
อ๋ออ๋อแต่มันต้นใหญ่พี่เอาใช่
ผมไม่ได้ถ่ายอีกต้นหนึ่ง
ใช่
แต่ผมเอามาทำใหม่ไงมันเลยโตขึ้นมา
โตขึ้นมาหน่อยนึงน่ะ
สวนสวน
ของผมสูงกว่านี้ครึ่งหนึ่ง
อืม
แต่ก็ไม่โต
แล้วต้นนี้คืออะไรล่ะครับ
ไม่โตเลยเนาะ
ต้นนี้
ผมเอามาแช่น้ำเลย
อ่าอันไหนคะ
นี่ทีแรกมันก็จะอย่างเงี้ย
เนี่ยครับแหลมแหลมไป
เปียกเงี้ย
ที่เอาไปแช่น้ำอ่ะ
อ๋อมีป้ายค่ะอันนี้จะเป็น
แล้วผมก็เอามาทำใหม่ทำดินใหม่
ขอโทษที เขา
อืม
ดูให้
นี่มาคู่กันนี่
อันนี้ไม้เขามาใหม่
ของคุณนุ้ยนี่
มามาใหม่
นายทองแสงใหญ่ค่ะ
อันนั้นพี่อ้อยออกไป
อันนี้ยัง
ทอง
ต้นหนึ่ง
ไม่ไปไหน
แล้วอะไร
เองเหลือ
เลยเห็นไหม
ที่สีขาวๆนี่
ต้นหนึ่ง
ใช่
อันนี้เริ่มโต
อ่
ออกต้นออกต้
ขึ้นมาแล้ว
า
นใหญ่ต้นเล็กไม่ออกเลย
อันนั้นเทพอัศรา
นี่พรเจ้าสัวผมตัดไปได้เกือบร้อยชิ้น
อัสลา
ค่ะ
หนึ่ง
อะไรคะ
บอลกาบต้นนี้เอ๊ะบอลกาบหรือบอลแข้งนะเขาเรียกอะไรนะ
พริกกระเกลือหนู อ่าอันนี้เหรอคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นสุวนันท์เหรอ
สุวรรณันท์กบสุวรรณันท์
ค่ะสุวนันท์ค่ะ พริกกับเกลือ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 แต่มีไหมอ่ะ
มาทีไรก็มี
อันนี้ใช่พริกกับเกลือไหมเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้ใช่
อันนั้นอันนี้จะเป็น
เขาล้อเล่นนะเขาล้อเล่น
อะไรครับ
<laughs> อันนี้อันนี้เท้าลำไผ่
เท้าลำไปโอ
สวย้เนาะ
ค่ะ
อยากได้อยากได้นะ
อันนี้เป็นเท้าลำไผ่
มีต้นเดียวอีกแล้วผมรู้
ใช่
เนี่ย
ไม่มีลูกเล็กหรอก
ส่วนนี้มีต้นเดียว
ดูสิ
แค่ตั้งก็
ตลอด
อืม
สวยแล้ว
ถามต้นไหนเขาก็มีต้นเดียว
ใช่ดูดิเพราะว่าตอนนี้กำลังเก็บไงเก็บเอา
อันนี้ก็มีต้นเดียวเนี่ย
เออเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม ก็มีต้นเดียวตลอด
ถ้า ถ้าตู้นี้จะจะมีอย่างละต้น
อันนี้แข้งใช่ไหมต้นนี้เขาเรียกแข้ง
ค่ะแข้งค่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์แตนหน่อยสิพี่เขารอได้ พี่เขาคุยด้วยก็ได้ดูลักษณะแล้วเนี่ยพี่เขาก็นั่นแหละ
บอกให้แต่งชุดไทยมาไม่ยอมแต่ง
ตกลงมีไหมพี่กับเกลือแตน ดูไอพี่ใช่ไหม
ต้นนี้ก็สวย
พี่เอาไปสองมันไปหนึ่งแล้วอ่ะ
อันนี้อะไรนะชื่อเขา
เนี่ยทองแก้ว
โอ้นายทองแก้วโอ้โห สวยมากสวยมาก
ตัวนี้สวย
ครับ ตัวนี้บอลเทพทั้งนั้นเลยนะครับ นี่แต่ป้ายป้ายครับครับทั้งนั้น อันนี้อะไรนะ เราไม่มีไม่มีชื่อ
เอ๊เดี๋ยว เออ เทวกรรมปะ
กรรม
นี่ไอ้ไอ้ที่
หนวดมังกร
ตอน เอฟเขามาแม่ค้าก็เถียงเขาบอกว่าเขาขายในนามไทยชน
ขายแนะนำใจชน
เทวกรรมลังรัก
ขายจนแพงนะ อืมอันนี้ก็เส้นเหมือน
แตนเขาก็บอกแม่ค้าบอกไม่ใช่ชายชนนะ
เส้นเหมือนตัว เส้นเหมือนตัวนี้เลยนะ
อืม
เขาก็จะขายในนามชายชนเอาชายชนก็ชายชน
อันซื้อก็ซื้อซื้อชายชน
อืม
ครับ
อันไหนครับ
ตัวตัวลายๆครับ
ชายชนก็ชายชนเอา
อันนั้นดารานพรัตน์
อ๋อเนี่ยดารานพรัตน์
ใช่
ดาราเมื่อกี้ทางโน้นมีดาราตัวไหน
ดารามีอยู่ต้นเดียว
แก่ตุ๊กแก
มีตุ๊กแกแล้วก็มีงามวงวานอะไรอยู่ด้วยนะ
วันแถวหลักสี่นะ
งามวงวานต้นใหญ่ งามวงวานอีกตู้หนึ่งไม่ใช่ตู้นี้
ย้ายไปแล้วมั้ง
ไปอีกตู้หนึ่ง
บอลแข้งก็สวยบอลกลับก็งาม เกาะเกร็ดมีต้นเดียวนิดเดียว
ซื้อเลยครับผมไม่ดู
ยังไม่เท่าเหรียญสลึงเลยนะเนี่ยแต่โอ้โหสุดยอดเลย
เดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้ หาแสงดีๆก่อน
โอ้ผมว่าแสงมากก็ไม่ดีนะเมื่อกี้นะสวยเลยนะนะ
เมื่อกี้สวยแล้วเหรอ
ครับผมว่าสวยแล้วนะ
แสงน้อยๆอีก
ผมว่าแสงน้อยๆเป็นธรรมชาติดีบางทีเจอเจอแดดนะโอ้ถ่ายรูปไม่ได้เรื่องเลยครับ
เหมือนไหมพี่ เหมือน
มาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะใบแรกของเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
แดงนะครับ อืม
เขาก็จะมีแดง
อันนี้นายจันนายจันนะครับ
แดงเข้ามาใช่ค่ะ
นั่นอะไรอะคะพากันไปเอาอะไรอีกอะ
หนวดเขี้ยว
ในจะหนวดเขี้ยว
ครับ
อ๋อไหนอะเออใช่เขาตั้งใจจะมาเอานะเตน
ใช่
ค่ะ
อันนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ในจัน
อ่าได้แล้วนี่
อืมอันนี้
ได้ได้ใช่ไหมนั่น
ได้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้อะไรเขียวๆแดงๆ
อันไหนคะ
แค่นี้ รู้สึกถูกตา
อ่
มาพี่ถือ
กับไม้แบบนี้ครับ
า
สวยชอบ
อันนั้นจะเป็นธิดาแม่กองค่ะ
แน่เห็นไหมผมตาถึงนะเห็นไหม
ไหนอันไหนคะจ๊ะ
ธิดาแม่กอง
เนี่ย
ก็เอาสิแมวเท่าไหร่
เท่าไหร่นะไม่คิดดา
อ่า
มันก็เอาสิยังไม่ได้รู้ราคาหรอก
ธิดาแม่กองสามร้อยค่ะ
อ๋อเอาไหมเอาสิเอาเอาเอา
อืมเอาสักต้นสิ
ในจัน
ดาไม่ต้องสวยนะ
ในจันมีต้นเดียวเหรอคะแตน
ในจานมีต้นเดียวเนี่ย
นี่ อันนี้อะไรคะเนี่ย
ก็ <laughs> เอาไปซ่อนไว้
อือหือ วิวติดต่อไม่ได้ตอนนี้ พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เย็น
เห็นไหม แต่ก็ยังแอบเก็บดาบในพลเอ้ยในพันอยู่เลยต้นหนึ่งน่ะ
ผมมีอยู่สี่ต้นอ่ะดาบในพันนะ
ไหนคะแตนไหนดาบไหนคะไหน
<laughs> ผมไม่ได้ขาย
นู่นค่ะดาบอยู่นู่นค่ะ
ผมไม่ได้ขายเลย
นู่นอ่ะต้น
แล้วเขีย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 วนี่คือ
ใช่ใช่
มีสองอันอันอันที่
อะไรครับ
โอ
แตนจี้จี้อันนั้นใช่ไหมคะ
้ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ป่ะติดกัน
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวชายชนค่ะชายชนไม่ป้าย
ชายชนมีด้วยชายชนเขียว
ไม่ไม่ไม่
ชายชนเขียว
มี
ติดกันเนี่ยติดกันเนี่ย
เลยค่ะ
อืม
ดาบในพัน
ใช่ไหมคะอ๋อ
จ้ะ
อันนี้นางไหมหรืออะไรนี่แดง
เนี่ยมันแดงขนาดนั้นน่ะแตนก็เลยเก็บมันสวยไหม
<laughs>
ดูแดงจนแบบ
นางไหม
มันแดงเกิน
ว่า อืม
อันนี้พระนครใช่ไหมต้นนี้แจ่มๆนะครับ
อ่าใช่ค่ะอันนั้นพระนคร
เอ๊ะตู้นี้เก็บใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วนายทองเหม็นเป็นยังไง
นายทองเหม็นนายทองเหม็น ไม่มี
อืม
ทำไมน้องนุ่นอยู่บางระจัน
ต้นนี้ก็สวยครับ
เป็นไง นายทองเหม็นอยู่บางระจัน
ใช่
อืม
อืม
นู่นไงแตนแต่มันไม่โต
อันไหนคะ
นู่น สาบแดง
กาบแดง
ใช่ไหม
ใช่แต่มันไม่โต
ต้น
หรอ
นี่
ใบเดียวนั่นแหละครับ
แฟนบอลเหมือนกันนะเนี่ยของแทน
ใบเดียว
ใช่ใช่ใช่
สวยนะตรงนี้
เจ้าของเจ้าของ
สวยค่ะ
แดงๆเนี่ยตรงนี้นะ
รังบอลนั่นน่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่สวยมาก
เนี่ย อันเนี้ย
อันนี้
เจ้าของอ่ะที่เขาที่แตนเอฟมาเขาก็ไม่รู้ชื่ออะไร
อืมเพราะมันมีต้นเดียว
ใช่
อย่าไปถามมันมีต้นเดียว
ใช่ยังมียานะมีต้นเดียว
เพราะมัน
เฮ้ยไม่
อันนี้ก็มีต้นเดียวนะ
เออ
ไม่ใช่กาบไม่ใช่กาบ
เหรอ
เป็นบอลธรรมดานี่แหละ
อืม
ไม่รู้อะไรอ่ะแต่เม็ดสวยน่าดูเลยเนาะ
เนี่ยในต้นหนึ่งที่ว่าเมื่อกี้เห็นไหมมันมีต้นหนึ่ง
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
ก็ต้นนั้นแหละที่อยู่ต้นนั้น
ในทองแก้ว
อ่า
ในทองแก้วค่ะ
โอ้ยมันต่างกันตรงไหนวะแตนทำไมดูออก
เท่าไหร่นะต้นนี้
ถ้าในทองแก้วห้าร้อยค่ะเป็นไม้โบราณ
เนี่ย ทำไมดูออกอ่ะ
อ๋อทำไมดูออกเหรอแต่มีต้นแม่ไง
ขายบ่
ใช่
เนี่ยต้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะมีทั้งหมดในเนี้ยสามต้น
อ้าวเหรอ
อืมสามต้นอ๋อนี่ต้นหนึ่ง
ค่ะ
นั่นอีกต้นหนึ่งอืม
ใช
ขอต้น่เล็กๆอ่ะ
ต้นห้าร้อยเหรอคะเท่ากันหมดเลยเหรอ
ค่ะต้นละห้าร้อย
ต้นห้าร้อย
เท่ากันหมดก็เอาต้นใหญ่ดิ
เอาต้นใหญ่ <laughs> ขอขอขอต้นหนึ่งนะ
<laughs> เอาได้ได้ค่ะเอาเอาเลยค่ะอ่ะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
พอแล้วค่ะจ๋าพอแล้ว
เอาเลยค่ะ
พอแล้ว เซ็นไว้ก่อนได้ไหม
ชมไปชมมาแม่ค้าหมดตู้แล้ว
ได้ค่ะ
อืม
เฮ้ยต้นนี้ตู้ห่วงไง
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเงินเดือนออก
น่ารักอ่ะนี่ตู้
อ่า
ค่อยว่ากัน
ห่วงนะเนี่ย
โอ้ยเจ้าของเนี่ย
ตู้ห่วงนะเนี่ย
ตู้ห่วงค่ะตู้นี้
ลืมไปแล้วชื่ออะไรนะทองแก้ว
ในทองแก้ว
ในทองแก้ว ใกล้ๆในทองเหม็นนะ
เด่นมาก
มากันจนไปจะหมด
คุณครูเพิ่งมาจากโรงเรียน ออกมาบ่ายสอง
นี่เพชรจอมทองนะครับ สวยงามไม่เหมือนต้นนี้เลยนะเมื่อกี้เนาะ
เปล่า สวยที่ไหน
มาวันศุกร์
ทุกคนร้องสวยๆแต่ใจใจเขาก็ร้องไม่สวยผมก็รู้อยู่
ไม่เจอ
อืม
แต่มันลูกโหลูกออกมา
ดารานพรัตน์นี่สวยแจ่ม
ลูกออกมาสวยเนาะ
อืม
อันนั้นดารานพรัตน์ค่ะ
อืม ต้นนี้ล่ะอะไรนะ
อ่าอันนี้เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันนั้นอ๋อ
ค่ะ
ยังไม่มีเด็ก
ไม่มีค่ะอ่าไม้ไม้ไม้ตู้นี้ยังผ่ายังไม่ได้ผ่าหัวเลย
ๆอ๋อครับยังไม่ผ่าหัว
จ้ะเป็นไม้
แล้วประมาณประมาณผ่าได้ประมาณเดือนไหนครับ
นี่ไ
อีกกี่
ก็
ง
เดือน
เออไม้อันนี้อีกสักประมาณ
ถ้ารุ่นนี้น่าจะมีหัวแล้วตัวนี้
อันนี้ก็สักประมาณสองเดือนอีกสักประมาณสองเดือน
มาได้แต่บางทีตู้
ก็พ้นหนาวพอดีละ
ก็ผ่าได้ ใช่ใช่
ไม่มีเวลาผ่าอีกคนผ่าก็
ต้นนี้ก็สวยเนี่ยเขียวๆอะไร
อ่าอันนั้นเป็นลูกไม้
ผมก็เพิ่ง
เอาลูกไม้
ค่ะ
ผมก็เพิ่งกลับมาจากชัยภูมินี่
ลูกไม้
ต้นนี้สวย
เอาไปชัยภูมิเหรอคะกลับบ้านนะสิ
ค่ะ
พวก
ไป
นี่ดูดิ
นี้
แม่ไม่สบายไง
อันนี้ก็ลูกไม้
อ้าวเหรอ
แล้วก็ไปรับแกมาอยู่ไง
ลูกไม้มันสวยหมดนะ
ใช่อันนี้ลูกไม้ค่ะ
ทศกัณฐ์ที่เขาไปซุกไว้คอมเลยยาวเลย
อยากได้อักษรสวรรค์นะใช่ไหมฮะต้นนี้นะ
นั่น ไปแอบจนคอยาวเลย
อ๋อ อันนี้จะเป็นอะไรนะอะไร
ที่มันลงอ่ะ
อับสรสวรรค์
ไม่เป็นไรครับปล่อยเลย
อ๋อ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
เท่าไหร่ครับ
เข้าตู้อบก็คืน
ถ้าอับสรสวรรค์พันห้าค่ะ
ใช่
อืม
พันห้า
พอพับ
พันห้าพอก็เป็นพอๆกับชายชน
ทศกัณฐ์
อ่า
ชอบ
อืมเดี๋ยวเที่ยวหน้า
ได้ได้
เดือนหน้าเอาต้นหนึ่ง
เขาขายนะไม่ใช่เขาไม่ขาย
ได้ค่ะ
จองไว้ด้วยเด้อ
ขาย
ได้ค่ะ
เขาชอบบอกว่าไม่ขาย
เดี๋ยว
ขายเนี่ย
แปะนิ้วไว้
เดี๋ยวอัดไว้
ไหนอัดอะไรอัดอะไร
เนี่ยต้นต้นนี้จองไว้แล้วนะเดือนหน้า
โอ๊ย
เนี่ยเหรอ
เจอกัน
เขาจองไว้
ใช่จองแล้วนะ จองต้องวางมัดจำด้วยสิบ
ค่ะ
จองต้นนี้ด้วยไหมเนี่ย
บาทจองไว้สิบบาท
จองต้นนี้นะหมื่นหนึ่ง
อ๋อ
จองไหมคะ
หรือห้าพัน
เดี๋ยวต้นนี้เท่าไหร่แตน
อันไหนคะ
เฮ้ยให้เอาอันนั้นให้ลุ้นก่อนดีเพิ่ง
โอ้ยของเราสวย
เกาะเก็บไม่ได้ถ่าย
มันมาแล้ว
ว่าจะส่งให้แตนดูอยู่นะ
มาทั้งแดงมาทั้งขาวมาทั้งเหลืองเลยครับ
เอาเอามาอวด แตนพี่ส่งให้แตนดูแล้วแต่ตอนนั้นไว้ที่ไว้ที่กลางไปอะไรนะยังไม่ออกอ่ะ
ของอ่อน นี่คือสิริพรนะสิริพร ไม่ใช่อำไพพงษ์
โอ้โอ้อะไร สามระยะก็ ที่พ่อเขาคงอยากจะ
ตัวนี้ครับไปป้าย
อันไหนคะ เออ อันนี้ ท้าวฮิรัญสู
โอ้ตัวนี้เหรอแล้วไม่มีเด็กๆเหรอ
ไม่มี
ไม่มีแล้วเนี่ยตัวนี้คืออะไร
อันไหนคะ อันนี้ศิลาศิลา
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้หน้าเหลือง
หน้าเหลืองหน้าหน้าขาวนะ
หน้าเหลือง ค่ะ มนต์สวรรค์
ทำไมต้องเอามาแอบด้วยมีต้นเดียว
ไม่รู้ทำไมต้องแอบก็ไม่รู้เนี่ยขนาดแอบยังเห็นเลยอะไรคะ
อืม
ผมไม่ชอบดูอะไรที่มันต้นเล็กๆคือมันจะเป็นต้น
ต้นน้อยๆแอบไม่ค่อยเห็น
ครับ
ตาเขาดีดีแต่เขาไม่มีตังเอาเฉย
อ้าว
ไหนมนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์สวยมนต์สวรรค์อันนี้หน้าสวยนะ
ไม่เคยใช่ไหนต้น
จากจากจากที่อื่นมันสวย
ต้นนนนน
ตัวนี้
แอบไว้อะค่ะต้น
อ๋อ อ้าวอ๋อเอาไป
คือสังเกตว่าของดีๆเขาจะไม่แอบไปใต้ใบใหญ่
ลูก อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ปล่อยเหรอ
มนต์สวรรค์เป็นบ้าน
เนี่ยไอตัวใบกลมนี่เห็นไหมเท่าไหร่เนี่ยยังไม่รู้เลย
อ๋ออันนั้นไม้ต้นนั้นเอฟมาค่ะ
ไม่มีราคาเลย ไม่มีราคาเลย
ค่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นเมืองใหม่ค่ะ
อันนี้ไม่มีป้ายเลยใช่ไหมครับอ๋อมีแล้วนะครับ
ค่ะ ใส่แล้วค่ะ
ไม่ต้นนี้
อ๋อ
ตอนเล็กๆของแตน
สวยเนาะ
เนี่ยมนต์สวรรค์ชุดเดียวกัน
อืม
อันชุดนี้สวยชุดนี้สวยครับ
ดูสาค่ะ
แต่น่ะแต่น่ะต้องแอบไว้ค่ะเมืองใหญ่
สวยไหมสวยไหม บอกเขาใช่ไหม
เนี่ย ของพี่พี่
อยากได้ต้นนี้แต่ว่ามัน
มาแล้วสีมาแล้ว
ซิลิโคนดีกว่า
เกาะ
แดง
เนี่ยนะคะ
อ๋อศิลารุ่งทองเหรอ
ศิลา
อ้าวเหรอนั่นเอ้าหนูก็คิดว่าพี่ของพี่อะไรนะเขียน
หน้าเหลือง
ๆหน้าเหลือง
หน้าเหลืองไอชุดนี้ชุดนี้เป็นด่าง
หน้าเหลือง
ตากแดดมากก็หน้าเหลือง
ซื้อ ที่โอ้โหผมจะคัดมาอย่างดี
มิ่งเหสีแล้วก็ไกรทอง แล้วก็ชายชนเขียว
เหรอคะโอเคได้จะได้ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องห่อไม่ต้องอะไรจะได้เห็นเห็น
อันนี้ชื่ออะไรนะต้นนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ลูกไม้ค่ะ
นี่นะครับคุณแตนเจ้าของสวนสุขสมบัตินะครับ เอ๊ะสวนคุณคุณแตนนี่มีเบอร์โทรไหม
โอ้มีค่ะมี
เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์
สองหนึ่งสามศูนย์ค่ะ
สองหนึ่งสามศูนย์โอ้เจ้าของสวนก็ใจดีนะ
ค่ะ ใจดีมาก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมครับตัวนี้
อ่าค่ะเดี๋ยวแถมให้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ อยู่ที่ไหนนะ
เอ่อ อบตคลองหก
อบตคลองหก
คลองหลวงค่ะ
ถ้ามาอบตถูกก็มาที่นี่ถูกนะครับ
โรงเรียนเจริญวิทย์
ผมมาสังเกตแต่ป้ายปะยางผมก็มองหาป้ายใหญ่ๆนะปะยางขับรถวนอยู่สามรอบ <laughs> ป้ายใหญ่มากครับ
ตาม
กาญจนากาญจนาโอ
มีพิเศษ ผมว่ากาญจนาพิเศษสวยกว่า
อ๋ออันนี้กาญจนาเฉยๆใช่ไหมครับ
สีกาญจนาเฉยๆต้นเนี้ยต้นนี้พิเศษ
อ๋อสีกาญจนาแต่มีกาญจนาพิเศษ อ๋อนี่กาญจนาพิเศษ
กาญจนาพิเศษ
เออหน้าตาคนละอย่างกันเลยนะ
ทุกวันก็อยู่ได้หรอกที่นี่
อันนี้กาญจนาพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกค้าแตนบอกว่า
อันนี้สีกาญจนาโอ้ถ่ายได้นี้สวย
ลูกค้าแตนบอกว่าโอ้โหไม่มีอะไรทำเดี๋ยววันหลังมาจะเอาส้มตำมาตำกินอยู่ตรงนี้เหรอ
นะโอ้ น่าจริงๆนะเนี่ยข้างหลังก็เป็นบ่อน้ำปลาเลี้ยงปลา
ผมจะหาต้นถ่ายรูป
ผมว่ามาเอาต้นเดียวนะผมเอาในจันอย่างเดียวนะเนี่ย
โอ้โหเหรอคะเนี่ย
นี่นี่เอาแฟนจริงๆนะ
จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นนายในพันแล้ว ในพันในในหมื่นไปแล้ว
เหรอ
อ๋อ
อันนี้อันดับในพัน
อ๋อนี่ดาบในพันใช่ไหม
ผมเอาเก็บบ้านนี้ไปทุกอย่างแล้วในพลก็เก็บไป
ดาบในพัน เอ้าในพลเป็นยังไงครับในพล
ในพลไม่มีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวแต่ที่บ้านผมมันเหลืออยู่ต้นนึง
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะเหลือหมด
อยากจะไปยัง เอ้าก็บอกจะไปซื้ออะไรอ่ะ
แดงจนแสบตาเลยนะ จะแดงอะไรเวอร์ขนาดนั้นโอ้
ใส่แว่นค่ะใส่แว่น ใส่แว่นต้องใส่แว่น
นะ
อันนั้นอะไรนะแจน
อ่าที่คำพรค่ะ
ที่คำพร
แจนมีกี่ต้นอ่ะสองต้น
ที่คำพรมีสองต้นค่ะ
หืม
ขอต้นหนึ่งดิ
แล้วเอ้าผมขอต้นหนึ่งก็หมดพอดีนะคนละต้นนะพูดถึงนะ
แกล้งแซวนะรู้ว่าเขาอยากได้แล้วจ้องอยู่ผมแย่ผมไม่ได้เอา
เอาไปคนละต้นนะ โอ้ โอ้ไม่ได้ใส่แว่นมาถ้าใส่แว่นมาเนี่ย โดนนะ โดนทิ่มตา
ผมแย่เล่น
มาส่วนนี้นะอดใจไม่ไหวครับ
ไม่มียุงรบกวน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
อือ
สวัสดีครับยายครับ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปชมฝั่งโน้นเลยครับ ลืมเอาแหมาอีกแล้ว
เปิดไฟก่อน
ปลานี่มีหูแล้วมั้งผมว่า
ผมมันลืมต้น
ในสระนี้ วันนี้เจ้าของสวน
เป็นอะไรนะ
แจกชายชนเขียวไปลุ้นนะครับ
ถ้าไม่กัดกันเนี่ยไม่ได้ถิ่นกันที่ไปใหญ่
แถมสองต้น นะมีป้ายด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา
ตกลงจะถึงชายชนไหมคะ
อืม ให้พูดมั่งเหอะ แล้วอะไรต้นนี้ไม่รู้
ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่ อันเนี้ยอยากรู้ชื่อเฉยๆหรอก ไม่เอาหรอกเพราะว่า
อ๋อ แล้วถ้าเออถามสวยก่อน
อ๋อ
ต้นต้นต้นนี้
คิดมากอีกแล้ว ไม่ขายถ้าคิดมากงั้นไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วไม่ขาย ชายชนเขียวเอาไปลุ้นนะครับเจ้าของสวนให้ฟรี <laughs> น่ารักที่สุดเลย ลืมชื่อเขา
อ๋อผีเสื้อสมุทรค่ะ
โอ้นั่นแหละ
ผีค่ะ
ผี
ผีเสื้อสมุทร
มีรูปเขาไหมตรงนี้
ผีเสื้อสมุทรอ่า
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วขายหมด
มาแล้ว
ไม่เลยต้นนู้นค่ะสักกนิมิต
อ๋อนี่สกัดนิมิต
ใช่ใช่
แล้วพรหมฤาษีก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
คล้ายกันค่ะต่างกันแค่ก้าน
อ๋อต่างกันคือก้านก้านเขาจะยังไงครับ
ใช่ อ่าก้านพรหมฤาษีจะแดง
อ๋ออันนี้ก้านน้ำตาล
แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้า มัคควานก้านจะดำ
แล้วต้นนี้คืออะไรครับแดง
อันนี้อ่าแดงสยามค่ะ
ๆนี่เหรอหน้าแดงสยาม
ค่ะ
มันมีต้นเดียวรู้ถอยถอยถอยเขาจะแจกต้นไม้
ที่รักเนี่ยเมื่อกี้
ให้ติด
วันนี้พูดดีนะวันนี้พูดดี
พอเริ่มพอเริ่มยุงจะมาแล้ว
ติดติดไฟให้เดี๋ยวก็
ไม่ใช่พอเริ่มยุงจะมาแล้วเริ่มเป็นที่รักแล้ว
ดูออกได้ไงอย่างเงี้ยครับ
ใช่ โอ้
โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ เราเราอยู่กับเขาเราก็จะรู้ว่าเป็นอะไรอะค่ะ
แล้วนี่อะไรใบเดียวเนี่ยแดงๆเนี่ย
โอ้โห
โอ
อันนั้นปล่อยเขาไปก่อน
้ รู้ได้ไงนะฮะ
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวจะ ต้นไม้นะคะผีเสื้อสมุทรไม่ใช่แม่ค้าค่ะ
ผีเสื้อสมุทร ดูดิครับผีเสื้อสมุทรให้ฟรีนะครับดูหน้าไว้นะครับ
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมนะ
เจ้าของสวนสุขสมบัตินะครับเนี่ย
ค่ะ
ใจดีสุดๆเลยดูสิครับโอ้โห
ค่ะใจดี
ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับปูนปูน